ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมในฐานะลูกจ้างพามาชมสวนเถ้าแก่ตัวจริงอยู่ที่กรุงเทพครับ ไม่ได้มาเลยส่งผมมาดูงาน เรามาดูการทำงานของน้ำวันนี้นะครับ มีนี่เริ่มเพิ่งเปิดครับ มีพนักงานเปิดน้ำอีกชุดหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่งก็ ใส่ปุ๋ย น้ำมันจะออกประมาณนี้ครับ ถือว่าแรงนะครับ ดีกว่าไม่ได้รดเลย นี่ไงบ่อเถ้าแก่ที่เขาขุดไว้ น้ำก็ออกปกติครับ มันจะเริ่มไหลเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แล้วก็แรงได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถึงความคิดของผม โอ้ ทุเรียนก็สวยดีครับ ปุ๋ยเถ้าแก่ก็ซื้อไว้ให้ นี่ถือว่าต้นเคขนาดนี้ก็ถือว่าขี้เหร่นะ แต่ก็ ยอดก็แตก โอ้โห พุ่งดีมากครับ ไอ้นี่วันก่อนผมก็ได้พรวนดินมัน เพื่อให้ปุ๋ยมันเข้าไปในซอกดิน เพื่อให้รากมันแตกง่ายครับ นี่ภาย นี่บริเวณตรงกลางของสวนครับ นี่ครับ ตัดหญ้าครั้งนี้ก็ประมาณครั้งละ600ครับ หญ้ารกไม่รกก็ต้องตัดครับ เพราะถ้าใช้วิธีการฉีดดินมันจะแข็ง แม่เจ้าของสวนบอก ที่จริงถ้าเป็นผมผมก็ฉีดนะ หนึ่งการฉีดมันจะได้อยู่นาน แต่ข้อเสียดินจะเสียครับ นี่ครับ เนี่ย ต้นนี้ก็ถือว่าเมื่อก่อนขี้เหร่มาก มันอยู่เป็นที่ดอน แต่ก็สวยครับ นี่ทุเรียนต้นใหญ่ครับ ลูกมันมีนะ แต่มันยังน่าจะอ่อนนะครับ เจ้าของสวนคงไม่ทันนะครับ เพราะ มันมีหลายชุดนะครับ ไอ้ชุดที่แก่ก็ร่วงหล่นไปหมดแล้ว ถือว่าดินนิ่มนะครับ ถ้าที่ผมดู ปุ๋ย คนงานก็ใส่ตลอด คนงานก็นั่งอยู่ที่บ้าน น่าจะ คนงาน 2-3 คนอยู่นู่นนะครับ ครับผม นี่ต้นนี้ก็ขี้เหร่มาก ทำท่าจะตายแล้ว ถ้าเจ้าของสวนก็ไม่ขุดบ่อเนี่ยแย่แน่ครับ ถือว่าบ่อเนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับ นี่ก็ รุดก็ได้ฉีดยาฆ่าแมลงที่ยอดให้ก็ ช่วยอีกด้านหนึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ นี่ต้นนี้ก็ใกล้อีกปี2ปีก็ได้ติดเสียบยอดแล้วครับ นี่ครับดูน้ำออกประมาณนี้ครับ เจ้าของสวนครับ แต่ถ้าเราอยากออกให้ไวอ่ะก็ต้องไปต่อแบบ3ทางอ่ะแบบหัวสปริงเกอร์เหมือนหมุนเหมือนไอ้ต้นที่อยู่ต้นใหญ่ วันก่อนผมก็ได้มาได้เพิ่มท่อมาให้มันนั่นขึ้น ให้มันแบบ หัวหมุนน่ะ น้ำมันก็ออกเพิ่มขึ้น นี่ครับน้ำก็ประมาณนี้ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าโอเคนะ หนึ่งเพิ่มการเปิดระยะก็นานขึ้นหน่อยนะ แต่สำหรับผมก็ถือว่าดีนะครับ ประมาณนี้ครับ อยากได้รูปก็แคปจังหวะนี้ก็เบรกเอา มันก็ถือว่าเป็นภาพสวยนะ ถ้าถ่ายมันก็ได้ครับแต่ผมแค่อยากรีวิวแล้วก็อยากให้ได้ยินเสียงบรรยากาศบ้านๆนี่ครับไอ้ตรงนี้ก็เพื่อให้รดน้ำต้นใหญ่ มันจะได้มีทั้งหมด2หัวสปริงเกอร์นะครับไอ้ต้นใหญ่ต้นนี้ตอนนี้กำลังได้ผล เลยต้องดูแลมันเป็นพิเศษหน่อย นี่ต้นข้างทางมันจะสวยหน่อยไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดนะ สวยมากเลย2 4 5ต้นเนี้ยน่าจะต้องมีการแบ่งกันครับ เพราะมันสวยมากครับเนี่ยได้แบบประมาณนี้เนี่ยต้นเนี้ยสูงท่วมหัวแล้วเมื่อวานก่อนก็เฮ้ยก่อนที่มา3 เดือนที่แล้วก็ยังเล็กๆอยู่เลย นี่ครับนี่เขาก็ทำให้ ถือว่าโอเคนะครับตัดดีมากเลย ช่างตัดถือว่าโอเคนะตัดระดับนี้หญ้าเตียนแบบอยู่ได้ประมาณ1 เดือนนะตามวิธีการตัดหญ้าแต่ถ้าฉีดอยู่ได้6 เดือนหรือว่า 3 เดือน ให้ส่งไปให้อีก วันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้เดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวขี้เกียจดู นะเอาสั้นๆคลิปเฉพาะตัวนี้ต้นเนี้ย ถ่ายรูปแคปปุ๊บก็สวยละเดี๋ยวผมเบรกให้ปุ๊บเนี่ยน้ำออกประมาณนี้อยากเพิ่มมันแรงขึ้นก็ต้องปิดทีแล้ววาล์วเหมือนปิดประตูน้ำครับเนี่ยปิดตรงนี้ครับ แต่นี่คือว่าเปิดครั้งเดียวก็คือว่าจบเลยเนี่ยต้องปิดตัวนี้ครับแต่ ที่บ้านเขาก็นะไม่ใช่คนสวนนะเขาคงไม่ค่อยคล่องแต่ถ้าเราปิดเปิดบ่อยกลัวมันหักนะครับ เพราะบางทีเราซื้อมามันไม่ใช่เกรดดีครับนะครับ ต้นถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูแล้วกัน ครับผม